ขอเจริญพรญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน มีคำถามที่โยมสอบถามเข้ามาว่า เมื่อจิตใจเราเศร้าหมองแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไร ที่จะทำให้จิตใจของเราไม่เศร้าหมอง เพราะว่าจิตที่เศร้าหมองนั้นนะหากตายไปตอนนั้นย่อมนำไปสู่อบาย แม้มีชีวิตอยู่จิตที่เศร้าหมองนั้นย่อมทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นกับตัวเราเองด้วย ในเรื่องนี้อาตมาขอยกเอาพระสูตรที่ชื่อว่าวิตกสันฐานสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสแสดงไว้กับพระภิกษุทั้งหลาย นะว่าเมื่อจิตใจของเรานั้นเกิดอกุศลเข้าครอบงำ คำว่าเกิดอกุศลเข้าครอบงำก็คือเกิดจิตใจที่เศร้าหมองเกิดขึ้น เช่นเกิดความโลภ เกิดความหงุดหงิดเกิดความโกรธเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความขี้เกียจ หรือว่าเกิดความลังเลสงสัยไม่แน่ใจหรือฟุ้งซ่าน ควรจะ ทำอย่างไรให้จิตของนั้นของเรานั้นคลายจากความเศร้าหมองเหล่านั้น ในวิตกสันฐานสูตรนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า เมื่อจิตนั้นมีอกุศลเข้าครอบงำ ให้ปฏิบัติโดยการระลึกถึงนิมิตห้าประการต่อไปนี้ คำว่านิมิตในที่นี้หมายถึงเครื่องกำหนดหมายหรือวิธีการที่จะช่วยทำให้เราละจากจิตที่เป็นอกุศลเหล่านั้นได้นั่นเอง เอาห้าประการมีอะไรบ้าง นะข้อแรก ถ้าจิตมีอกุศลเข้าครอบงำ ก็ให้นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลนั้นขึ้นมาแทน นะตั้งจิตอยู่กับกุศลแทน เช่น ขณะที่เรากำลังเกิดความโกรธเกิดขึ้น แทนที่จะนึกวนเวียนอยู่กับคนที่เข้ามากระทบคำพูดที่เขาเข้ามากระทบหรือสิ่งที่เราขัดใจไม่ชอบใจ ลองถามตัวเองเออแล้วเราจะไปนึกถึงเรื่องนั้นทำไมเนาะนึกถึงก็ทุกข์ไปเปล่าๆสิ่งดีงามตั้งมากมายเยอะแยะทำไมไม่เอามานั่งนึกล่ะ จากนั้นเราก็นึกถึงบุญกุศลที่เราทำนึกถึงคนที่ทำดีกับเราหรือนึกถึงคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราหรือนึกถึงคุณงามความดีที่เราได้เคยทำมา อย่างเวลาเรานึกหรือว่าเวลาที่เราระลึกแบบนี้ จิตที่เศร้าหมองนั้นมันก็จะหายไปเพราะเราไป ดึงเอาสิ่งที่ดีงามนั้นเข้ามาในไว้ในจิตของเราแทน ท่านก็อุปมาเอาไว้นะพระพุทธเจ้าท่านอุปมาเอาไว้ว่าเปรียบเหมือนมีไม้ท่อนใหญ่นั้นปักอยู่บนพื้นดิน การที่เราจะถอนออกมาทันทีมันทำไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้องเอาไม้ท่อนเล็กนั้นค่อยๆแซะดินเหล่านั้นใช่ไหม เมื่อแซะดินเหล่านั้นออกจนกระทั่งมันออกถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็จะสามารถถอนไม้ใหญ่นั้นออกมาได้ จิตที่เป็นอกุศลก็เหมือนไม้ท่อนใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น แล้วเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเอาเรื่องที่ดีงามเหล่านี้มาค่อยๆนึกนึกไปนึกมานึกไปนึกมาเดี๋ยวเราก็จะลืมภาวะที่เป็นอกุศลความคิดที่ไม่ดีเหล่านั้น คราวนี้จิตมันก็จะมาอยู่กับภาวะที่เป็นกุศล อันนี้มันมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเมื่อเรานึกถึงสิ่งที่ดีงามเนี่ยจิตมันจะเกิดความผ่องใสมันจะเกิดความสุขเพราะความสุขเกิดขึ้นคราวนี้ไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์ที่เราเคยนึกแล้วเป็นทุกข์มันก็จะขึ้นมาครอบงำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการแรกนะ ก็ให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีงามขึ้นมาแทน หรือเรียกอย่างง่ายๆก็เปลี่ยนความคิดซะ ถ้านึกเรื่องนั้นแล้วจิตมันเป็นอกุศลก็เปลี่ยนเรื่องที่คิดซะอย่าไปใส่ใจกับเรื่องนั้นไปใส่ใจในเรื่องราวที่ดีงามขึ้นมาแทนดีกว่า